เป็นต่อเลือกเลย
หนึ่งเลยครับ
ชื่อเพลงมี4พยางค์และมีคำว่าแฟน
ตอบเลยได้ปะ
ได้
<laughs> แล้วถ้าผิดขึ้นมาทำไงอ่ะ
ถ้าผิดคือจบเลย
เราก็ตอบเพลงนี้ไปก่อน แต่ว่าถ้าผิดก็ให้พี่เซไม่เป็นไร
พี่บอกคำเดียวนะไม่ต้องให้กันแล้วตอนนี้
<laughs> เราเป็นคนชอบให้โอกาสคน
เชื่อไหมเป็นต่อพี่บอกเลยว่าข้อนี้ถูกเป็นคำตอบที่
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือคำใบ้ทายเพลง ไม่น่าเชื่อครับ EP นี้ผมเชิญเรียกว่าเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นศิลปินที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้เชิญเขาเลยดีกว่าฮะเป็นต่อจีรภัทร
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นต่อเรามาเล่นเกมกันที่ชื่อว่าคำใบ้ทายเพลง
ครับผม
ถามคำเดียวว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก มือเย็นมากตอนนี้
ทำไมอ่ะ
แอร์เย็น
อ๋อ ไม่ได้ตื่นเต้นกับเกมเหรอ ถ้าถามความเซียนเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเพลงเต็ม10เป็นต่อให้ตัวเองเท่าไหร่
ศูนย์
เอาดีๆเอาดีๆ
ก็คือจริงๆอะต่อเป็นคนฟังเพลงฮะ จริงๆก็ไม่ได้ฟังมากขนาดนั้นหรอกเราก็ฟังที่เราชอบ ต้องมาแข่งต้องมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบ blank มันจะคิดอะไรไม่ออก
พูดอย่างนี้ทุกคนเชื่อดิให้ตัวเองศูนย์ไว้ก่อน
ศูนย์
อ่ะได้โอเคเอาวันนี้จะพาเป็นต่อมาเล่นเกมที่ชื่อว่าคำใบ้ทายเพลงนะครับ
กติกาเกมคำใบ้ทายเพลง ทีมงานจะให้แต่ละคนทายเพลงจากคำใบ้ที่ให้มา โดยหนึ่งเพลงจะมี 4คำใบ้ และแต่ละคนจะสามารถเลือกเปิดได้ทีละ1คำใบ้เท่านั้น ถ้าใครรู้ก่อนให้กดกระดิ่งเพื่อตอบก่อน แต่ห้ามตอบผิด เพราะถ้าตอบผิดจะหมดสิทธิ์ตอบข้อนั้นทันที ถ้าตอบถูกตั้งแต่คำใบ้แรกได้ 5 คะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่ 2 ได้ 3 คะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่ 3 ได้ 2 คะแนน และตอบถูกคำใบ้ที่ 4 ได้ 1 คะแนน เราจะเล่นทั้งหมด 10 รอบ 10 เพลง ถ้าคนไหนได้คะแนนมากกว่าก็จะชนะไป
อยากให้เกมเนี่ยมันดูมีความท้าทายหน่อย
ครับ
จะให้เป็นต่อเขียนบทลงโทษอะไรก็ได้ที่ถ้าคนแพ้จะเลือกของตัวเองหรือจะเลือกของฝ่ายตรงข้ามก็ได้
อ่าฮะ อ่าโอเค
แล้วเราไม่บอกกัน
get
เดี๋ยววันนี้เราจะมาในหมวดของ T-pop นะฮะเต็มที่เลยขอแก้มือในหมวด
ครับ
T-pop หน่อยจากรอบที่แล้วเนี่ยห่วยแตกมากนะครับแต่ข้อที่1เดี๋ยวเริ่มเลย
อ่า
ถือเอ้ยยังไม่บอกโจทย์1 ถึง 4คำใบ้เป็นต่อเลือกมา
เบอร์หนึ่งเลยครับ
เนื้อเพลงมีคำว่าพรหมลิขิตคิวปิดคาถา
คุณมากเฮ้ย เมื่อกี้ให้ตัวเองอะไร <laughs> คิดถึงเพลงอะไรเล่าให้ฟังก่อน
นักร้องหญิง3คนเป็นเกิร์ลกรุ๊ป ที่แบบว่าน่ารักมากทั้ง3คน แต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบว่าดูค่อนข้าง มีอะไรที่มันลึกลับ เพราะมันก็เป็นแบบคาถา มีอะไรอย่างนี้
โอเคผมเริ่มรู้แล้ว <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเอาเป็นต่อตอบเลย
เพลงมูเตลูของพิกซี่ฮะ
มูเตโลเป็นคำตอบที่
นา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 มูเตลู เอออ้าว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 
โอ้โหเร็วมากนะประมาณ2 วินาทีอะแล้วกดเลยอะ
แต่ว่าให้คะแนนตัวเองอยู่ที่
0อ่ะเดี๋ยวลองฟังคำใบ้อื่นหน่อยดิ
ชื่อเพลงมี3พยางค์
โอเค
เพลงดังของวงพิกซี่
นั่นโอเค
เป็นต่อจีรภัทรเคยร้องเพลงนี้ในรายการ Last Icon
โอ้อ๋อใช่ใช่ใช่ ตอนแข่งในรายการ Last Icon
อันนี้ถือว่าเซิร์ฟก่อนนะฮะ
เซิร์ฟแกล้ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันเนี้ย เอาไปต่อได้ไป5-0เปิดข้อที่2ผมขอข้อที่2เลย
เฟย์พรประวีหรือเฟย์ฟางแก้ว แสดงเป็นนางเอก MV
ทำไมสายตาว่างเปล่านะ
คือจริงๆมันมีเพลงเพลงหนึ่งเว้ยจำชื่อไม่ได้แต่มันเกี่ยวกับคำว่ามันต้องมีคำว่าเหงาไม่ก็ฝนเนี่ยสองคำเนี้ย
อ๋อหลังกล้องเขาบอกว่าไม่มีค่ะ แต่ก็หรอตรงไหนวะ
แสดงว่าไม่ใช่แล้วเป็นตอบมีไหม
ไม่มีอะไรในใจเลยตอนนี้
ถ้าไม่มีเปิดได้นะ1 3และ4
4เลยละกัน
ชื่อเพลงมี6พยางค์
โอ้ my god
ตอนแรกที่ผมเดาอะนะต้องมีคำว่าฝนกับเหงาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีพี่เฟย์เนี่ยมาร้องเพลงนั่นพี่ฟางนี่หว่า เปิดต่อดีกว่าเมื่อกี้เป็นต่อเปิดเบอร์
4ค่ะ
ผมขอเบอร์3ครับ
เพลงนี้มีเวอร์ชั่นที่ศิลปินร้องคู่กับเบลวริศลา
คุณ
เพลงนี้มีเวอร์ชั่นที่ร้องกับเบลวาริสลาผมตอบเลยครับ
เฮ้ย6พยางค์
ผมได้แล้ว6พยางค์เนี่ยเอาไว้ก่อนพี่เฟย์เอาไว้ก่อนเลยนะแต่เขาบอกว่าเพลงนี้ร้องกับพี่เบลวาริสลา นั่นแปลว่าเพลงนี้คนที่ร้องคือผู้ชายที่ชื่อว่าคินกวอน หน้าตาไม่เชื่อใจกัน
เชื่อเพราะเคยฟังเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตอบเลยว่าตกหลุมรักรอบที่ร้านตกหลุมรักรอบที่ร้านเป็นคำตอบที่ เย้
การบ้านมาจริงนะเนี่ยเราทำการบ้านมาจริงนะ
จริงตรงนี้ผมเพิ่มได้3คำใบ้เป็น2คะแนน เป็นต่อครับข้อที่3 1ถึง4
2แล้วกันฮะ
เนื้อเพลงมีคำว่ากอดจูบตลอดไป
ตอบเลยได้ปะ
ได้
แต่ถ้าผิดขึ้นมาทำไงอ่ะ ถ้าผิดขึ้นมาคือจบเลยเหรอ
มั่นใจเหรอกับสิ่งที่เป็นต่อคิดอยู่
เรา ยอมเสี่ยง
โอเคเล่าให้ฟังก่อน
เพราะมากซึ้งมากเหมือนจะรักแต่ก็เสียน้ำตาให้กับมัน
นั่นคือเพลง
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวผิด นั่นคือเพลงถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งของ last one
เป็นคำตอบที่
ถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้งต้องกอดให้นานแค่ไหนถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งต้องจูบให้นานแค่ไหนการจะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไปเป็นเพลงของ last one อะถ้าตอบผิดก็ยังไงเราก็ เพื่อ last one
เอาเพิ่ม5แต้มไปเป็น10-2 2อ่ะข้อที่4เห็นต่อผมขอเลือกเบอร์1เลย
Your Boy TJ เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้
โหเยอะมาก
เอาจริงๆมันก็รวมเพลงตัวเองอะ
หลายวงเลย
นึกออกไหม
ใช่ใช่มีเพลง
อยากเปิดได้2 3 4
สี่แล้วกันฮะ
ชื่อเพลงภาษาไทยและภาษาอังกฤษมี3พยางค์
เอาไว้
เอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงอะ เฮ้ยเฮ้ย
เอา ตอนนี้ผมคิดอยู่2เพลง50-50เลยเพลงแรกคือกอดได้ไหมเพลงที่2คือวัดปะล่ะตอบ กอดได้ไหมจาก UBoy TJ ครับเป็นคำตอบที่
ยังไม่ถูกค่ะ
แล้วกอดได้ไหมภาษาอังกฤษคืออะไร
Hug me please มั้ง <laughs> เป็นต่อเลือกได้จะตอบหรือว่าจะเปิดต่อ
เหลือ2กับ3เอา2ครับ
เพลงดังของก้อยแนตตี้ดรีม
คือนึกออกแต่ภาพ MV ของพี่ก้อยนัตตี้ดรีม
ถ้าไม่มั่นใจ เสี่ยงไหมอีกคำใบ้หนึ่งเพื่อเป็นเนื้อเพลงหรือชื่อเพลง
มันร้องว่าอะไรนะ
อ่ะผมใบ้เล่นๆนะ
บายบาย
ผมใบ้เล่นนะ3คำนี้ผมว่ามันมีคำว่าเล่นไหม
เพลงเดียวกันไหมวะ
อยากเปิดเปล่าเพื่อเช็คว่ามันมีอาจจะมีชื่อเพลงที่ช่วยคุณได้
เหลืออะไรนะฮะอัน3ใช่ไหมเหลือ3
เนื้อเพลงมีคำว่าเล่น ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
นี่ไงมันมีคำว่าเล่นจริงๆเว้ย
Play with me
ภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยคืออะไรวะ
เราค่อยๆแปลค่อยๆแปลเรามีเวลา
เล่นกับฉัน
<laughs> อ่ะผมใบ้เพิ่มนะ
โอเคมีอะไรอีก
เป็นคำถามเวลาสมมติว่าอยากมาเล่นกับเราอ่ะ จะบอกว่าไง
เล่นกันไหม
แล้วแต่
เล่นกันไหม อ่ะอันนี้แหละอ่ะ เล่นกันไหม
เป็นคำตอบที่
ถูกด้วย
เล่นกันปะ
ขอโทษพี่ก้อยพี่ดัดดี้พี่ หนูเคยเต้น TikTok ของพี่จริงๆ แต่ว่าชื่อเพลงอะไร
เอาเพิ่ม1แต้มครับเป็น11-2มาต่อข้อที่5นะฮะเป็นต่อเลือกเลย
หนึ่งเลยครับ
ชื่อเพลงมี4พยางค์และมีคำว่าแฟน
เฮ้ยเร็วจัง
ต้องเร็วแล้วเป็นต่อ <laughs> 11-2 คือถ้าเอาคำว่าแฟนเนี่ย
มันเยอะมากเลยนะ
มันเยอะมากใช่แต่พอบอกว่ามี4พยางค์ถูกปะผมตอบเลย เป็นแฟนกันไหม
ของใครของใคร
ของใครไม่รู้ตอบแล้ว เกิดถูกเอาเป็นแฟนกันไหมไม่ตอบดิ
เรารีบว่ะ
อยากได้5 2 3 4หรือจะตอบเลย
เปิดก่อนแล้วกันฮะ2เลย
ศิลปินที่ร้องเพลงนี้ชอบทำคอนเทนต์เปิดกล่องสุ่ม
จบแล้วแม่งจบแล้วเว้ย
เปิดกล่องสุ่มคือต้องพี่ส้มมาลีเท่านั้น
เลอเป็นต่อคิดดีๆคิดเยอะๆเพลงนี้ดังมากอ่ะ
มีใครอีก เปิดแล้วกันเผื่อไม่ใช่พี่ส้มเบอร์3ครับ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ส้มปล่อย
ปล่อยไม่เคยดูอ่ะ โอ้ my god เพลงอะไรวะ แฟนส้มปล่อยพี่พิมรี่พาย
เอาก็ไม่
อย่านะคะอย่านะคะ
ขายของนี่ฮาเลยนะถ้าบอกขายของเนี่ย
ส้มปล่อย
ส้มปล่อยนี่แบงค์ว่าถ้าเป็นคำใบ้จากผมนะผมพูดได้แค่คำว่าอย่าไปคิดเรื่องกล่องสุ่ม
โอเค
แล้วก็อย่าไปคิดเรื่องส้มปล่อย
มันจะไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ใช่คิดเขาว่าแฟนดีๆ4พยางค์เป็นต่อจริงๆ
แฟนสี่พยางค์ เป็นแฟนกันไหม
<laughs> มันผิดไง
อ่ะเราเปิดอีกอันหนึ่งเราแบบว่าช้าๆได้พาเรียบงาม
อ่ะ
ต้นฉบับเพลงนี้เป็นเพลงของวงลิปตา
T-pop นะ
T-pop ส้มปล่อย
เอาส้มปล่อยไปพักก่อน อันนี้ยิ่งงง
โอ้ยนึกไม่ออก
ผมบอกเลยว่าใช่แน่นอนเพลงนี้แล้วเราพูดมาเนี่ยคือแบบอ๋อแบบดังมากอ่ะ
อ่ะต้องตอบแล้วเนาะ
ต้องตอบแล้ว
ต้องตอบแล้วจังหวะนี้
ตอบว่า
แต่ว่าไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยอะมีแฟนแล้วยัง
ใครร้องวะมีแฟนแล้วยังใครร้อง
ไม่รู้เราไม่รู้บอกว่ามีแฟนแล้วแล้วก็บอกสี่พยางค์ยัง
มี เป็นคำตอบที่
ยังไม่ถูก เออคืออะไร
ผมเฉลยนะ
ยังไง
ผมคิดว่าใช่นะเป็นตอบฟังดีนะแฟนผมน่ารัก
มันคืออะไร
ใช่ป่ะไม่ใช่หรอ ผมบอกเลยว่าใช่แน่นอนเพลงเนี้ยไม่ใช่หรอ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
อยากมีแฟนแล้ว
โอ
อยากมีแฟนแล้วสักที
้
อยากมีแฟนแล้วสักที Oh my god Oh my god Oh my god
ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่มีใครได้แต้มครับอยู่ที่ 11-2 ข้อที่ 6ผมเปิดเบอร์2ครับ
เฮ้ยหกแล้ว
เป็นซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว
แปลว่าเขาต้อง ไม่เป็นนักแสดงไม่ก็เป็นศิลปินกลุ่ม หรือศิลปินคู่
แต่ว่าจะหักปากกาเซียนคือเป็นเดี่ยวอยู่แล้วแล้วเอาเพลงแรกเลยก็ได้นะ
ยากอ่ะมันกว้าง
เป็นต่อเลือกได้
โอเคลองเลือกก่อนเบอร์สี่
มีพี่กอล์ฟ Fucking Hero มาร่วม feat ด้วย
อะไรวะ ยังฟังไม่จบเลย
มีพี่กอล์ฟ Fucking Hero มาร่วม feat ด้วยมันจะเป็นเพลงอะไรไปได้นอกจากเพลงที่กำลังจะ mass
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรวะมี keyword ที่บอกว่าในฐานะศิลปินเดี่ยว แปลว่าคนนี้เขาจะต้องเป็นแบบว่าเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาก่อนที่จะมาเป็นในฐานะศิลปินเดี่ยวพอพี่ก๊อฟมาปั๊บมันแบบ มันจะมีเพลงไหนไปได้อีกนอกจากเพลงที่แบบกำลังจะ mass ในแบบช่วงนี้
นั่นคือ
เพลงที่มีชื่อว่าช็อตฟีลแรงไปไหมเป็นต่อจีรภัทร ช็อตเลยช็อตแล้ว
รู้ได้ไงวะ อ้าว ช็อต feel แรงไปไหมเป็นคำตอบที่ โอ้ ลองให้ฟังหน่อยได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้
นิดนึง
ช็อตฟีลแรงไปไหมเธอไปกับใครได้ไงแล้วฉันละเธอ ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไปง่ายๆเลยหรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไหมเธอ
พอบอกงี้ว่าเป็นต่อคือเขาบอกว่าเป็นเพลงแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว
ครับ
เราก็มองเหมือนกันว่าเอ้ยมันต้องเป็นวงก่อน
ก็คือหมายถึงว่าเป็นศิลปินกลุ่มแล้วก็แบบเอ้ยมีผลงานเดี่ยวแยกออกมา
ใช่
ใช่มันเยอะมากจริงๆพี่เซฟ
มันเยอะ
กลายเป็น14-2อ้าวข้อที่7
3ครับ
ชื่อศิลปินมีหนึ่งพยางค์
เอาจริงๆมันไม่
มันเยอะมากเลยนะ
หรอ T-pop นะย้ำอีกทีหนึ่ง
ชื่อศิลปินมีหนึ่งพยางค์อุ้ย
ถ้าเป็นวงก็ต้องเป็นวงที่มีหนึ่งพยางค์
เยอะ
มันเยอะนะแบบศิลปินเดี่ยวก็มีชื่อหนึ่งพยางค์เยอะเปิดไหมล่ะ
เปิดดีกว่าเบอร์2ครับ
ใน MV มีศิลปินที่แสดงเป็นหมอไสยศาสตร์
ใจเย็นใจเย็น หมอเศรษฐศาสตร์รู้เลยเหรอ
ชื่อศิลปินมีหนึ่งพยางค์แล้วคิดว่าไม่น่าจะมีใครมากนอกจากแบมในหัวคือคิดว่าแบม
คิดเหมือนกัน
นั่นคือเพลง
ฉันจะฉาบเธอ
อ่ะฉันจะฉาบเติมเป็นคำตอบที่
ฉันขอสาบเธอให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก็ให้โดนเททุกที
จากเมื่อกี้11เพิ่ม3เป็น14คะแนนต่อข้อ8ผมเลือกเบอร์2
เพลงฮิตปี 2021 และแฮชแท็กเพลงนี้ใน TikTok มีคนดูมากกว่า 200 ล้านวิว
ปีนี้ปีอะไรนะ
2020ย้อนไป2 ปีเป็นต่อ
2 ปีที่แล้วแล้วก็แฮชแท็กใน TikTok มากกว่า200ล้านวิว
ถ้านับตามคลื่นเนี่ยนะก็จะมี Fucking Hero หนึ่งเพลงเหมือนกันก็คือ จำเลยรักช่วงนั้นที่ดังมาก
แต่ว่าจำเลยรักไม่น่าจะอยู่ใน TikTok นะ
เป็นเกมแกม
TikTok 200ล้านวิวเลยนะ
ยากว่ะยากเลยยากอ่ะเปิดต่อไหม
ยากอะ ถ้าเปิดแล้วกัน3ครับ
เป็นเพลงแจ้งเกิดของศิลปินคนนี้
ไม่บอกช่วยนะ <laughs> ไม่บอกเลยนะว่าศิลปินคนไหน
แจ้งเกิดเฉยๆเลยเหรอโอ้ก็แจ้งเกิดกันเต็มหมดมันถึงเป็นศิลปินไงใช่ไหมเปิดต่อดีกว่าวะไม่ไหววะไม่ไหวจริงว่ะเป็นต่อผมขอเบอร์4ครับ
เพลงนี้ถูกแต่งมาจากวลีฮิตในโซเชียล
ตอนนั้นว่าเขาพูดอะไรกันอะ ฉันนั้นมันไม่ดีตรงไหน มันเพิ่งมาอีก
ยากว่ะยากจริงแต่ผมมีในหัวนะเว้ยแต่หมายถึงว่าคิดชื่อเพลงไม่ออกผมต้องตอบว่าไม่นั้นผมแพ้แล้ว
ยากนะ
ซึ่งผม
แต่ยังเหลืออีกคำใบ้หนึ่งนะ
ก็ได้แต้มเดียวไม่ถึงว่ะก็จะแพ้
ไม่ไร ดีกว่าไม่ได้เลย
อ่ะเป็นตอบพูดก็ดีนะ เป็นต่อเลือกครับจะเปิดต่อหรืออยากตอบ
เปิดต่อแล้วกันฮะ
ช่วงแรกของเพลงมีการพูดว่ามาเล่นเกมตกหลุมรักกันมา
ชัดละ ชัดละ ชัดละ
ตอบยัง
ชัดละ
ตอบเพื่อเอาเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ชัดแล้วมันชัดแล้วแหละ
แล้วยังพูดอันนี้อยู่เลยว่ามาเล่นเตียงตกหลุมรักกันไหมอ่ะ
เออ
ก็คือพี่เบล
อืม
กับเพลงเอาปากกามาวง
เอาปากกามาวงเป็นคำตอบที่ เรียบร้อยเพิ่มอีกแต้มหนึ่งจาก14กลายเป็น15-2
ไอ้แล้วเหรอ3เทปติดเลยเหรอ ข้อ8ครับไอ้ข้อ9
เอาเป็นเบอร์2ครับ
มีวงลิปตามาฟีดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิปตา ผมเชื่อว่าเป็นเพลงนี้แต่มันไม่ใช่ T-pop หรอวะ น่าจะ T-pop แหละ
T-pop แหละเพลงไหนก็ T-pop หมดแหละ
ผมเดาเลยว่า ทน ลิปตา feat กับสไปซ์อะทน พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่ก่อนโตส่วนน้องต้องน้ำตาน้องพอจะไปเราไปตะโลไป
ไม่ถูกอ่ะ
ตัวพี่คงน้ำตานอง <laughs> เปิดก่อนแล้วกัน <laughs> เบอร์1ครับ
โบเมลดาเป็นคนร้องเพลงนี้
ต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
ซึ่งไม่แน่ใจด้วยว่าชื่อเพลงคือถูกไหมเพราะว่าชีวิตคือไม่จำชื่อเพลงเลยแต่ว่าพี่โมน่าจะเป็นเพลงนี้ปะ
รักได้เปล่า
<laughs> วัดปลา แฟนผมน่ารัก
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
พอเปิดมาเป็นพี่โบนี่คือจบแล้วอะ <laughs> 18-2อ่ะข้อสุดท้ายผมเลือกเบอร์4ข้อสุดท้าย
เป็นเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน
ถ้ามันผิดก็ให้พี่เซฟเลย
อ๋อโอเค
ยังไงก็ข้อสุดท้ายแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยแล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เพราะว่ารู้จักเพลงเดียว
โอเคนั่นคือ
เพลงรัก
ของ
เจมีไนน์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราก็ตอบเพลงนี้ไปก่อนแต่ว่าถ้าผิดก็ให้พี่เซฟไม่เป็นไร
พี่บอกคำเดียวนะไม่ต้องให้กันตอนนี้
เราเป็นคนชอบให้โอกาสคน
เชื่อไหมเป็นต่อพี่บอกเลยว่าข้อนี้ถูก อ่ะ เป็นต่อตอบว่า
เพลงรักครับ
อ่ะเพิ่ม5แต้มนะจากเมื่อกี้18กลายเป็น23-2อ่ะวันนี้10ข้อครับเป็นต่อชนะ แต่ไม่เป็นไรผมยังคงคอนเซปต์เดิมทุกคนครับคือการได้2ได้3นะฮะแล้วก็1บ้างเป็นบางคราวอ่ะไปพูดถึงบทลงโทษก่อนดีกว่าพี่ต้องเลือกอยู่แล้วว่าจะเอาของเป็นต่อหรือของพี่ของเป็นต่อเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ง่ายมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเขียนเพื่อ save ตัวเองเราแบบว่าทำไม่ค่อยได้ให้0คะแนน
เกลียดมากเลยวะ <laughs> ผมว่าของผมอะยากกว่าของเป็นต่อเห็นไหมมั่นใจด้วยเอาอันยากด้วยเอาเรื่องของเป็นต่อเลย เป็นต่อเปิดให้กล้องดูเลยว่าของเป็นต่อคืออะไร
เต้น TikTok เพลงช็อตฟีลแรงไปไหมแบบลายใหญ่เวอร์ ตึ๊บ
ตึ๊บ
ตึ๊บสองครั้ง
สองครั้ง
แล้วก็ดันออกกลับเข้ามาดึงซ้ายดึงขวาหมุนซ้ายหมุนขวาซ้ายอ่ะโอเค5 6 7 8ช็อตฟีลแรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงแล้วฉันละเธอ เออ ได้เดี๋ยวพี่เซฟต้องเต้น TikTok ลงด้วยนะฮะ
ได้เดี๋ยวจะไปเต้นเลยแล้วเดี๋ยวสัญญานะ ถือว่าเป็นการลงโทษแบบเดี๋ยวจะไปเปิดเพลง EFM พร้อมขอโทษเป็นต่อในรายการด้วย ว่าผมได้3ได้2เอา2ด้วยโอ้
ได้แล้วพี่เซฟเต้นแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะฮะช็อตฟีลแรงไปไหม
ได้เลยฮะแฮชแท็กอะไรเอ่ย
challenge ครับผม
โอเคตรงนี้บทลงโทษเรียบร้อยแล้วคำถามสุดท้ายก่อนที่จะไป
ครับ
ไหนบอกได้0วะ ทำไมอ่ะ
ไม่ มันเป็นแบบว่าเพลงที่เราฟังพอดี เรียกว่าเป็นโชค
อ๋อ
เพราะว่าไปทำบุญมาเมื่อวาน เคยฟังเคยร้องมาก่อนอะไรอย่างนี้ มันก็น่าจะเป็นแบบผลบุญที่เราเคยทำมา
รายการเกมโชว์ต่างๆนะ หลีกเลี่ยงเป็นต่อไว้ มันขิงนักกว่ามาก อ่ะสุดท้ายตรงนี้ครับเป็นต่อครับฝากผลงานสักนิดนึง
ครับ ฝากผลงานของเป็นต่อด้วยนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า ช็อตฟีลแรงไปไหมนะครับสามารถไปฟังได้ใน YouTube Insight Entertainment แล้วก็ Streaming ทุก Streaming เลยครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตามผลงานอื่นๆของเป็นต่อนะครับรวมถึงเพื่อนๆใน Insight ได้ใน Insight Artist TH นะครับรวมถึง ฝากช่องทางการติดต่อของเป็นต่อด้วยครับผมเป็นต่อ .jrp ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
Challenge ต้องทำยังไงบ้างนะเป็นต่อ
challenge ก็สามารถไปเต้นได้ใน TikTok นะครับท่าที่เพิ่งสอนพีเซไปเมื่อกี้ก็ง่ายมากครับผม แล้วก็ใครเต้นแล้วอย่าลืมติด #ช็อตฟีลแรงไปไหม Challenge ด้วยนะครับผม
ประมาณนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูกันจนถึงวินาทีนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามด้วยนะเพลงของเป็นต่อแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเพลงที่ผมเปิดของเป็นต่อด้วยในคลื่นเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีฮะ
ขอบคุณครับ
ภาพจำยังชัด